ดร.เฮลี่ มูริส นี่ซาร่า เบสเนส ผู้เชี่ยวชาญภารกิจนี้
เดี๋ยวภารกิจเหรอ
นี่จะเป็นการแพทย์ยุคใหม่ที่จะช่วยชีวิตนับไม่ถ้วน ต้องได้มาจากไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้แม่เจ้า
แต่ก็ถือว่าโชคดี ในสายพันธุ์ทั้งหมดที่ต้องการมีอยู่ในที่ที่เดียว พรุ่งนี้พร้อมเลยไหม
ฉันรับประกันความปลอดภัยแบบไปลุ้นเอา
ลุ้นเอาเหรอ
หมอนี่เหรอ
เรื่องขนของหรือพาคนไปในที่ที่ไม่ควรไป
วนขึ้นทางบาเบโดส หลบหน่วยยามฝั่งซึ่งเหลือไม่เยอะแล้ว
ทำไม
<laughs> ไม่มีใครโง่ไปที่ที่เราไป
ก่อนนี้เป็นพื้นที่วิจัยของจูราสสิกพาร์คเดิม
เราต้องเก็บ DNA จากไดโนเสาร์ที่ตัวใหญ่ที่สุดมา3สายพันธุ์
ต้องช่วยเก็บตัวอย่างจากไข่เหรอ
เก็บจากพ่อแม่มันก็ได้แต่มันกินเนื้อและตัวใหญ่เท่า F16
งั้นให้ไวหน่อยก็ดีนะ
สวยแล้ว ชิบหาย ไดโนเสาร์พวกนี้อันตรายเกินกว่าที่จะอยู่ใน park ได้
อย่าบอกนะว่านั่นแรปเตอร์
ใช่ นั่นแรปเตอร์ พวกโหดคงโหดที่สุด ถูกทิ้งไว้ที่นี่
เข้ามา
ดันเคน
เราก้าวมาในที่ที่ไม่ใช่ของเรา การจะรอดออกไปได้คือเรื่องยาก
ไอ้พวกนี้มันตัวอะไร
พวกมันช่วยโมซาซอร์ ปกป้องอาณาเขตซุ่มตาม แล้วก็ล่า
ที่พูดมาไม่น่ารักเลย
Jurassic World Rebirth กำเนิดชีวิตใหม่ 2 กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์